สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับแล้ววันนี้เหมือนเคยนะครับพบกับผมเก่าลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังย้อนยุคครับ Red Spell Spells Red ครับปี 1983 ครับชื่อไทยมนแดงแมงป่องอาฆาตเรื่องราวความสยองขวัญของสัตว์มีพิษอย่างแมงป่องเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แถบมะละกาประเทศมาเลเซียเมื่อมีตำนานลึกลับเกี่ยวกับวิญญาณแมงป่องสุดโหดแพร่กระจายไปทั่วมีบางกลุ่มเลือกที่จะมาท้าทายสถานที่ที่มีคนตายและวิญญาณแมงป่องอาฆาตก็กำลังจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งครับและก่อนที่จะไปชมไปฟังครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาที่แก๊งคนแคระกลุ่มหนึ่งที่กำลังทำพิธีกรรมสุดประหลาดบางอย่างอยู่ทุกคนต่างใส่หน้ากากเพื่อปิดบังหน้าตาที่แท้จริงของตัวเองเมื่อทำพิธีไปได้สักพักปรากฏว่ามีกลุ่มคนแคระอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามารุมทำร้ายคนแคระที่กำลังทำพิธีอยู่ตรงกลางจากนั้นเขาก็สลบและเสียชีวิตไปหลังจากนั้นศพของคนแคระคนนั้นที่ถูกฆ่าตายระหว่างทำพิธีก็ถูกยัดเข้าไปในโลงศพหินด้วยความทารุณและหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครได้เข้าไปสถานที่ที่เก็บศพนั้นอีกเลยเพราะเชื่อกันว่าใครก็ตามที่เข้าไปยุ่งจะต้องมีอันเป็นไปหรือหายตัวไปอย่างลึกลับตัดภาพมาที่ฮ่องกงสเตลล่าพิธีกรสาวสวยกำลังทำรายการร่วมกับสตีเฟนเขาเป็นโปรดิวเซอร์หนุ่มที่ทำหนังและทำรายการชื่อดังสตีเฟนมีความสัมพันธ์กับสเตลล่าเพราะทั้งคู่ทำงานด้วยกันและสนิทกันวันต่อมาสตีเฟนได้รู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีการฆ่ากันตายในมะละกาที่ประเทศมาเลเซียก็เลยคุยกับสเตลล่าว่าพวกเราจะต้องพาทีมงานไปถ่ายทำรายการกันที่นั่นเพราะว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจและมันน่าจะเรียกยอดวิวให้กับรายการผีลึกลับที่กำลังทำกันอยู่ได้อย่างมากหลังจากนั้นสตีเฟนและสเตลล่าก็พาทีมงานอีก3คนเดินทางไปที่มะละกาโดยมีอาชาวช่างภาพตากล้องฝีมือดีอาชัยทีมงานฝ่ายสถานที่และอาหงทีมงานอีกหนึ่งคนที่คอยดูแลเรื่องอุปกรณ์ต่างๆจากนั้นทั้ง5คนก็เดินทางไปที่มะละกาเพื่อเดินทางไปดูสถานที่จริงที่เคยเกิดเหตุฆ่ากันตายซึ่งมีลักษณะเป็นสุสานที่ถูกปิดทางเข้าเอาไว้และไม่ยามคอยเฝ้าไม่ให้คนเข้าออกได้ตามใจเมื่อไปถึงสตีเฟนและทีมงานทั้งหมดก็สังเกตเห็นว่าที่นี่มันแปลกๆเพราะว่ามียันห้อยเต็มไปหมดและได้ทำการถ่ายทำกันแค่บริเวณหน้าสุสานเท่านั้นเพราะยามที่เฝ้าอยู่ไม่ยอมให้เข้าไปโดยให้เหตุผลว่าที่นี่อันตรายและวิญญาณของคนตายที่นี่ก็ดุมากสตีเฟนและทีมงานพยายามวางแผนจะแอบเข้าไปโดยใช้การเบี่ยงเบนความสนใจของยามแต่สุดท้ายก็เข้าไปไม่ได้เพราะยามรู้ทันซะก่อนจนกระทั่งถึงเวลาใกล้ค่ำทีมงานทั้งหมดก็คิดว่ากลับไปพักกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยหาทางกลับเข้ามาถ่ายทำกันใหม่แต่ก่อนที่จะกลับยามที่เฝ้าสุสานก็บอกว่าขอติดรถกลับไปด้วยเพราะว่าในช่วงเวลากลางคืนเขาไม่ได้มีหน้าที่เฝ้ายามที่นี่และก็ไม่มีใครสามารถทำได้ด้วยพอสตีเฟนและทีมงานได้ยินดังนั้น ก็เลยให้ยามขึ้นรถกลับออกมาด้วย และคิดแผนว่าพวกเขาจะต้องเดินทางมาถ่ายทำรายการกันในคืนนี้ เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาห้ามหรือวุ่นวายกับพวกเขาอย่างแน่นอน ในคืนนั้นสตีเฟน สเตล่าและทีมงานทุกคนก็กลับเข้ามาที่สุสานช่วงกลางคืน อาเชาและอาหงก็เตรียมตั้งกล้องถ่าย เพื่อจะเริ่มถ่ายทำเข้าไปตั้งแต่หน้าสุสาน โดยที่สเตลล่าก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเหมือนตามปกติ แต่บังเอิญว่าระหว่างที่กำลังเดินเข้าไปบริเวณสุสานนั้น ทีมงานสองคนก็เกิดปวดฉี่ซะก่อน ก็เลยฉี่กันตรงนั้นเลย ถือว่าเป็นการลองของและลบหลู่สถานที่อย่างที่สุด จากนั้นสเตลล่าก็ดำเนินรายการต่อไป ตามที่สตีเฟนเป็นคนบอก ทีมงานทุกคนเดินเข้ามาในสุสาน เป็นจุดที่มีโลงศพหินตั้งอยู่ อาเชาก็เตรียมตัวตั้งกล้องรอ สตีเฟนบอกกับทีมงานว่าเขาจะเปิดโลงศพกับอาชัย และให้สเตลล่าดำเนินรายการ และอาเชาอาฮงจะต้องถ่ายทำต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามหยุดถ่าย จากนั้นสตีเฟนก็ค่อยๆเอายันที่ปิดฝาโลงออก และงัดฝาโลงเอาศพขึ้นมา แล้วก็มีกลุ่มควันลอยพุ่งขึ้นมาจำนวนมาก เมื่อสตีเฟนแพลนกล้องเข้าไปดูก็ปรากฏว่าในโลงศพหินนั้นไม่มีศพอยู่แล้ว เพราะมันผ่านมานานมาก จะเหลือก็แต่เพียงกระดูกของคนแคระที่ถูกฆ่าตายไป และหน้ากากของเขาอยู่บนโลงศพนั้น และเมื่อได้วิดีโอตามที่ต้องการแล้ว พวกเขาก็ปิดฝาโลงไว้เหมือนเดิม พร้อมที่จะนำวิดีโอออกไปใช้งานต่อ และเหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติอีกครั้ง สตีเวนบอกกับสเตลล่าว่า ตอนนี้เขาได้วิดีโอเทปที่ต้องการแล้ว และรายการพวกเขาจะต้องดังอย่างแน่นอน แล้วก็สั่งให้ทีมงานทุกคนเก็บของเตรียมตัวกลับทันที วันต่อมาเมื่อถ่ายทำรายการที่มะละกาเสร็จแล้ว สตีเฟนอนุญาตให้สเตลล่าพาทีมงานไปเที่ยวพักผ่อนได้ สเตลล่าอาชัย อาชาวและอาหง เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่หมู่บ้านของชนเผ่าแห่งหนึ่งในป่า ซึ่งไม่รู้ว่าข้างหน้านั้น พวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เมื่อไปถึงหมู่บ้าน สเตลล่าก็ได้เจอกับไดโรมะ หัวหน้าชนเผ่าที่ออกมาต้อนรับสเตลล่าและทีมงานอย่างดี เจอกับเมียหัวหน้าชนเผ่า และไดโรมะก็แนะนำรัมบัง ซึ่งเป็นลูกชายไดโรมะให้ทุกคนได้รู้จัก วัฒนธรรมของที่นี่นั้นค่อนข้างประหลาด ถึงแม้ว่าจะมีการเรียงแถวต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดีด้วยสาวๆในหมู่บ้าน แต่ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้าน สเตลล่าจะต้องฆ่าหมูก่อนหนึ่งตัว เพื่อเป็นการต้อนรับ และจะนำหมูตัวนั้นไปทำอาหารต่อไป หลังจากนั้นสเตลล่าก็ถูกพาเข้าไปต้อนรับด้วยอาหาร และการเต้นรำ หนุ่มๆทีมงานที่มาด้วยกันก็ตื่นเต้นกับสาวๆในหมู่บ้านมาก เพราะวัฒนธรรมของที่นี่นั้น หนุ่มๆนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา สามารถที่จะมีอะไรกับหญิงสาวในหมู่บ้านได้ตามใจชอบ เป็นการบริการนักท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง และพิธีต้อนรับนักท่องเที่ยวก็ดำเนินไปอย่างปกติ และในหมู่บ้านชนเผ่าแห่งนี้เอง สเตลล่าก็ได้พบเจอกับหมอผีประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นชายชราผมยาว ที่ใครๆต่างก็เรียกว่าท่านอาจารย์ เวลาที่มีใครเจ็บป่วยหรือมีปัญหาอะไร ก็มักจะให้ท่านอาจารย์ช่วยรักษา และการมาของสเตลล่าในครั้งนี้ เธอได้พบกับอาหลิว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เดินทางมาจากหมู่บ้านชนเผ่า เพื่อจะศึกษาชีวิตของคนชนเผ่าในป่า และดูเหมือนว่าอาหลิวนั้นจะสนใจในตัวสเตลล่าด้วย ทั้งสองคนก็เลยเป็นเพื่อน คอยปรึกษากันในช่วงที่สเตลล่าอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ในคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานอยู่กับพิธีการต้อนรับของคนในหมู่บ้าน อาชาวและอาชัยทีมงานสองคนก็วางแผนกันว่าคืนนี้จะต้องเข้าไปที่บ้านของสาวๆในหมู่บ้าน เพื่อใช้บริการกันสักหน่อย ทั้งสองคนไปยืนด้อมๆมองๆอยู่ที่บ้านสาวชนเผ่าอยู่นาน เพื่อสังเกตว่าบ้านไหนที่เปิดไฟรอต้อนรับอยู่ จนกระทั่งอาชัยเห็นว่ามีบ้านหลังหนึ่งกำลังเปิดไฟอยู่ ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็พบเจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่ยืนรออยู่ และก็มีฉากเลิฟซีนสุดร้อนแรงระหว่างอาชัยกับสาวชนเผ่าคนสวยคนนั้น เป็นคืนที่อาชัยมีความสุขมาก หลังจากที่เขาทำงานหนักมานาน ส่วนอาเชาก็เดินเข้าไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่เปิดไฟอยู่เหมือนกัน เช้าวันต่อมาอาชัยที่กำลังมีความสุขกับสาวเมื่อคืน พอตื่นเช้ามาเขากลับหาอาเชาไม่เจอ อยู่ๆอาเชาก็หายตัวไปแบบที่ไม่มีใครรู้ พอไปถามอาหงก็ไม่รู้ อาชัยก็เลยไปบอกกับสเตลล่า อาหลิวรู้เรื่องด้วย คราวนี้ก็เลยพากันเดินออกตามหาอาเชากันทั่วหมู่บ้าน จนไปเจอร่างของอาเชาถูกอะไรบางอย่างลากเข้าไปในป่า และถูกทรมานจนตายต่อหน้าต่อตาทุกคน จากนั้นไม่กี่นาที อาชัยที่แยกตัวออกมาจะไปตามคนมาช่วย ก็ถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นลากเข้าไปในป่า แล้วก็ถูกไม้ไผ่ทิ่มเข้าไปในคอจนตายเหมือนกัน เท่ากับว่าตอนนี้ทีมงานของสเตลล่าตายไปแล้ว2คน โดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ ตัดภาพมาที่ออฟฟิศของสตีเวนหลังจากถ่ายวิดีโอที่เปิดโลงศพและคนแคระได้มาแล้ว สตีเวนก็กลับมาที่ออฟฟิศเพื่อเช็ควิดีโอ แต่พอเปิดดูเทปแล้วก็ปรากฏว่าในวิดีโอที่ถ่ายมาก็ดูไม่มีอะไรที่น่าสนใจ นอกจากมีกลุ่มควันกลุ่มหนึ่งลอยขึ้นมาจากโลงศพหิน ปรากฏหน้ากากของศพคนแคระที่เขาใส่เอาไว้ ดูเหมือนว่าวิดีโอนี้ไม่ถูกใจลูกค้า สตีเฟนก็เลยเปิดวิดีโอนั้นดูซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะว่าอยู่ๆวิดีโอก็เกิดสะดุด และภาพหลอนของสตีเฟนก็เกิดขึ้นมาในหัว ว่าตัวเองนั้นถูกวิดีโอเทปพันตามตัว จนตัวเขาเกือบจะหายใจไม่ออกตาย แล้วก็ยังถูกแผ่นวิดีโอถูที่มือจนขาด สตีเฟนอยู่ในภวังค์ของความน่ากลัว เกิดเป็นภาพหลอนและไม่มีสติ จนลูกน้องเดินเข้ามาปลุก เขาก็เลยได้สติตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และคิดว่ามันอาจจะเป็นลางร้ายว่าสิ่งที่ไม่ดีอาจจะกำลังเกิดขึ้นก็ได้ ตัดภาพมาที่หมู่บ้านชนเผ่าในป่าอีกครั้ง เมื่อมีคนตายในหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีฝูงแมงป่อง เดินทางเข้ามากัดคนในหมู่บ้าน กัดรำบังลูกชายของตัวเองด้วย ซึ่งในสมัยก่อนแมงป่องเป็นสัตว์ที่มีพิษมาก กัดแล้วสามารถตายได้ ไดโรมะก็เลยคิดว่าที่เป็นแบบนี้ เพราะพวกเขายังไม่ได้ทำพิธีบูชาพระเจ้า จะต้องมีวิญญาณร้ายบางอย่างในหมู่บ้านแน่นอน ซึ่งวิธีการสุดโหดก็คือการนำเอาผู้หญิงมาทรมานให้อยู่กลางแดด อดข้าวอดน้ำจนตาย เพื่อจะบูชาพระเจ้า ซึ่งผู้หญิงคนโชคร้ายนั้นก็คือชาตาลี หญิงสาวคนสวยในหมู่บ้านที่ตกเป็นเหยื่อ ในวันที่ไดโรมะสั่งให้คนในหมู่บ้านจับตัวซาตาลีมาทรมาน เพื่อจะให้ตาย แต่สเตลล่ากับอาหลิวนั้นไม่เห็นด้วย ก็เลยพากันไปช่วยซาตาลีให้รอด ทำให้สเตลล่ากับอาหลิวต้องบาดหมางกับไดโรมะไปด้วย หลังจากนั้นสเตลล่าก็กลายเป็นที่เพ่งเล็งของไดโรมะ เพราะเธอกล้าที่จะขัดคำสั่งของไดโรมะ แม้ว่าเธอจะเป็นแค่แขกของหมู่บ้านเท่านั้น แต่การตายของอาชัยและอาชาวทำให้สเตลล่าต้องอยู่ที่นี่เพื่อค้นหาความจริง จนกระทั่งมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นเดาว่าน่าจะเป็นวิญญาณของคนแคระที่ทีมงานของสเตลล่าได้ไปถ่ายทำรายการนั้นกลับมาเล่นงานพวกเธอเนื่องจากเข้าไปยุ่งวุ่นวายและไปลบหลู่เขาสเตลล่าถูกวิญญาณที่มองไม่เห็นนั้นเล่นงานจนเกือบไม่รอดแต่ก็โชคดีที่ยังรอดมาได้เพราะอาจารย์มาช่วยเอาไว้ได้ทันต่อมาหลังจากที่เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับสเตลล่าก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมากมายแววตาของสเตลล่าเริ่มเปลี่ยนไปแต่โรมาก็คิดว่าสเตลล่านี่แหละที่เป็นเหตุให้คนในหมู่บ้านนี้ต้องพบกับเรื่องไม่ดีก็เลยวางแผนจับตัวสเตลล่าเพื่อจะเอาตัวเธอมาทำพิธีบูชาพระเจ้าแทนแต่สเตลล่าไม่ยอมเธอหนีสุดชีวิตและผู้คนในหมู่บ้านก็วิ่งตามสเตลล่าไปติดๆโดยที่มีอาฮงอาหลิวและสตาลีเป็นคนคอยช่วยเหลือระหว่างที่พวกมันกำลังตามจับตัวสเตลล่าอยู่อาฮงก็ถูกบางสิ่งบางอย่างลากตัวเข้าป่าไปอาฮงเป็นทีมงานคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของสเตลล่าแต่สุดท้ายอาฮงก็ถูกวิญญาณคนแคระลากไปแขวนคอตายในป่าอย่างน่าอนาจใจตอนนี้ดูเหมือนว่าสเตลล่าจะต้องรับศึกหนักหลายทางจนกระทั่งเธอวิ่งหนีเข้าไปหลบในถ้ำแห่งหนึ่งแต่ตอนนี้ร่างกายของสเตลล่าเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเธอสังเกตเห็นว่ามีแมงป่องไต่ออกมาจากตัวเธอมากมายแต่ไดโรมะที่ตามมากลับไม่กลัวในสิ่งที่เห็นไดโรมะเดินเข้าไปหวังจะจับสเตลล่ามาทำพิธีบูชาให้ได้แต่ก็กลับถูกฝูงแมงป่องเป็นร้อยลุมกัดตามตัวจนเป็นแผลพุพองและตายไปจากนั้นอาหลิวและซาตาลีที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็เลยตัดสินใจไปตามท่านอาจารย์มาเพื่อควบคุมสถานการณ์พอท่านอาจารย์มาถึงในถ้ำอาจารย์ก็ได้มนต์คาถาบางอย่างเพื่อจัดการกับพวกแมงป่องที่อยู่ตรงหน้าจนพวกมันตายเรียบทั้งหมดแล้วอาจารย์ก็มอบสร้อยเครื่องรางให้กับสเตลล่าเพื่อใช้เป็นเครื่องป้องกันตัวและย้ำว่ามันจะช่วยป้องกันอันตรายจากวิญญาณร้ายต่างๆได้จนกระทั่งสเตลล่าไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องร้ายๆนั้นต้องเกิดขึ้นกับเธอด้วยท่านอาจารย์ก็เลยเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้สเตลล่าฟังว่าก่อนหน้านี้ในหมู่บ้านชนเผ่ามีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาที่หมู่บ้านและก็ได้มาใช้บริการลูกสาวของท่านอาจารย์จนลูกสาวนั้นตั้งท้องลูกสาวของอาจารย์ก็เลยตัดสินใจแต่งงานกับชายชาวจีนคนนั้นแต่กลับมารู้ทีหลังว่าชายชาวจีนคนนั้นแต่งงานและมีภรรยาอยู่แล้วและต้องเดินทางกลับจีนโดยเร็วที่สุดชายชาวจีนคนนั้นทิ้งลูกสาวอาจารย์ไปและพาหลานสาวของอาจารย์ที่คลอดออกมาพาไปที่จีนด้วยและลูกสาวของอาจารย์นั้นเสียใจมากก็เลยขอให้อาจารย์ฝังมนต์คาถาแมงป่องไว้เพื่อใช้แก้แค้นและป้องกันตัวเมื่อสเตลล่าได้ฟังเรื่องราวของอาจารย์แล้วเธอก็รู้ทันทีว่าอาจารย์นั้นเป็นตาของเธอเพราะที่จริงแล้วสเตลล่าก็คือเด็กสาวคนนั้นที่ลูกสาวของอาจารย์คลอดออกมาแล้วมนต์แมงป่องก็ฝังตัวอยู่ที่สเตลล่าตลอดมามนต์นั้นฝังอยู่ที่ปานแดงบนแผ่นหลังของเธอเมื่อมีใครจะมาทำร้ายเธอแมงป่องก็จะแสดงตัวออกมาเพื่อป้องกันและที่ผ่านมานั้นมีวิญญาณของคนแคระตามเธอมาด้วยหลังจากที่ถ่ายรายการเสร็จกับสตีเฟนในวันนั้นทำให้ตอนนี้สเตลล่าตกอยู่ในอันตรายตัดภาพกลับมาที่สตีเฟนเมื่อเขาเริ่มรู้แล้วว่าตอนนี้วิญญาณของคนแคระนั้นตามพวกเขาและทีมงานอยู่หลังจากที่ได้ไปถ่ายทำรายการในสถานที่ต้องห้ามสตีเฟนเดินทางไปหานักบวชชาวทิเบตที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องการปราบวิญญาณร้ายซึ่งในตอนท้ายเรื่องนี้หนังได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธเอาไว้ด้วยนักบวชบอกกับสตีเฟนว่าตอนนี้ทีมงานทุกคนที่ได้เข้าไปถ่ายทำในสถานที่เก็บศพของคนแคระในวันนั้น ตอนนี้วิญญาณของคนแคระตามมาเอาชีวิตทุกคนคืน นักบวชก็เลยทำพิธีห่มผ้าสีน้ำเงินเพื่อปกป้องสตีเฟนเอาไว้ ทางด้านของสเตลล่าตอนนี้กำลังทำพิธีเพื่อเอามนต์แมงป่องออกจากตัว สเตลล่าต้องการกลับมาใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไป ซึ่งการที่อาจารย์จะทำพิธีถอนมนต์แมงป่องออกจากตัวของสเตลล่าได้นั้น อาจารย์จำเป็นจะต้องสละชีวิตตัวเอง เพื่อให้แมงป่องพวกนั้นกลับเข้ามาหาตัว พออาจารย์เริ่มทำพิธี สเตลล่าก็ถูกนำตัวขึ้นแท่นทำพิธี เธอถูกผูกติดกับวงล้อ และทำให้ร่างกายผ่านน้ำไปมาอย่างทรมาน จนกระทั่งอาจารย์ทำพิธีจนถึงช่วงสุดท้าย ก็มีแมงป่องจากทั่วทุกสารทิศเป็นพันๆตัวออกมา อาจารย์ใช้มือดึงปานแดงที่หลังของสเตลล่าแบบสดๆ สเตลล่าเจ็บปวดและทรมานถึงที่สุด แต่สุดท้ายอาจารย์ก็ทำสำเร็จ ดึงปานแดงของสเตลล่าออกมาได้ทั้งหมด และแมงป่องเป็นพันตัวก็พากันลุมเข้าหาอาจารย์ และในที่สุดอาจารย์ก็ได้สั่งให้ซาตาลีเผาตัวอาจารย์ไปพร้อมกับกองทัพแมงป่อง ซึ่งก็เป็นอันว่าการถอนมนต์แมงป่องนั้นได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะนอกจากแมงป่องจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแล้ว วิญญาณของคนแคระก็ยังตามราวีสเตลล่าแบบไม่มีวันจบสิ้น วิญญาณคนแคระพุ่งเข้ามาที่บริเวณที่ทำพิธี เมื่อไม่มีมนต์แมงป่องปกป้องสเตลล่าแล้ว วิญญาณก็มีโอกาสทำร้ายสเตลล่าได้ง่ายกว่าเดิม วิญญาณของคนแคระอาศัยจังหวะช่วงชุลมุนเข้าสิงร่างของซาตาลี และพุ่งเข้าไปใช้เล็บแทงคออหลิวจนอหลิวตาย ต่อมานักบวชและสตีเฟนก็เดินทางมาถึงที่ทำพิธี นักบวชตั้งใจจะมาจับวิญญาณของคนแคระอยู่แล้ว และสตีเฟนก็ตั้งใจที่จะมาช่วยสเตลล่า นักบวชเริ่มรวมตัวกันทำพิธี เพื่อจะจับวิญญาณคนแคระ แต่วิญญาณคนแคระนั้นเป็นวิญญาณที่มีความแค้นมาก พลังก็ยิ่งมีมาก จนสามารถเข้าถึงตัวสเตลล่าได้ สตีเฟนเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาตัวเองไปบังสเตลล่าเอาไว้ จนผ้าสีน้ำเงินและยันที่ติดตัวอยู่นั้นหลุดออกจากตัวไป และไปติดอยู่กับตัวของสเตลล่าแทน ทำให้สตีเฟนไม่รอดจากน้ำมือของวิญญาณคนแคระ และสุดท้ายวิญญาณคนแคระก็ไม่ยอมปล่อยสเตลล่าไปแน่นอน มันยังใช้ร่างของซาตาลีเป็นที่สิงของวิญญาณ แต่นักบวชใช้ไม้ตายสุดท้ายด้วยการทำพิธีกับพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้า เชื่อมโยงมาถึงเรื่องราวของศาสนาพุทธ ว่าความดีนั้นจะชนะความชั่วเสมอ แต่วิญญาณอาฆาตของคนแคระก็ไม่ยอม ใช้พลังเฮือกสุดท้ายที่มีระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า ต่อสู้กับคาถาของนักบวช ทำให้บริเวณพิธีเกิดระเบิดจนทุกคนตายหมด ส่วนวิญญาณของคนแคระก็สลายหายไปด้วย ก็จะเหลือเพียงแต่สเตลล่าเท่านั้นที่รอดชีวิตจากเรื่องนี้เพียงคนเดียว แล้วหนังก็จบลงครับ ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหนังเรื่อง Red Spell Spell Red ครับนับอายุแล้วก็ได้ประมาณสัก 40 ปีได้แล้วนะครับ หนังยังพูดถึงเรื่องการถ่ายทำวิดีโอนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับคนลองของสมัยนี้นะครับ อยากจะได้คอนเทนต์แล้วก็อยากจะได้แฟนคลับนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับมีประเด็นหลักๆอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือวิญญาณอาฆาตของคนแคระที่ตามติด แล้วก็พยายามจะมาเอาคืนกลุ่มของสเตลล่านะครับ ซึ่งกลุ่มของเธอก็โดนเก็บไปหมดครับ เหลือตัวเธอคนเดียวครับที่เหมือนมีอะไรบางอย่างปกป้องอยู่นะครับ จนตอนท้ายมาเฉลยว่าเป็นมนต์ของแมงป่องที่ถูกไล่ไว้ตั้งแต่สมัยคุณตาของเธอนะครับ และนั่นก็ช่วยปกป้องเธอครับ แต่ยังไงก็ตามครับสเตลล่าก็อยากจะมีชีวิตที่เหมือนกับคนปกติทั่วๆไป สุดท้ายเธอก็ถอนมนต์นั้นออก ผีคนแคระก็ได้ทีเลยนะครับ ตั้งใจจะมาแก้แค้นนะครับ แต่ในช่วงหลังนะครับ แทนที่เธอจะมีแมงป่องมาปกป้องครับ ก็กลับเป็นคุณตาของเธอ แล้วก็เพื่อนๆของเธอนะครับที่พยายามปกป้องเธอไว้ครับ ทุกคนก็เสียชีวิตหมด มีสเตลล่ารอดชีวิตอยู่เพียงแค่คนเดียวสำหรับเพื่อนๆที่ชมเรื่องนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นความรู้สึกไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หากมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำให้เราเลือกมาเล่า ก็สามารถแนะนำได้เช่นเดียวกัน และก่อนที่จะจากกันไปครับ ขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ด้วยการเข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกาลัดต้องลาไปแล้ว พบกับหนังสนุกๆได้ใหม่ในตอนต่อๆไปครับ สวัสดีครับ